สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเธอ พวกเธอ เราก็มาลองพิสูจน์กับเต้าชั้นบน เต้าชั้นบนดูกันบ้างนะจ๊ะ ว่าต้นไผ่เงินจะมีผลอันใดต่อเต้าชั้นบน เต้าชั้นบนของทาส ดูซี่จ๊ะ ดูซี่จ๊ะ ให้ภาพเล่าเรื่อง ให้ภาพเล่าเรื่องกันดีกว่านะคะ ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะ สแน็คของแมวจริงไหม สแน็คของแมวจริงไหม ต่อไปทาสก็ไม่ต้องเสียทาโร่แล้วซี่จ๊ะ แล้วซี่จ๊ะ ต้องไปหามาเพิ่มอีกหนึ่งต้นแล้วล่ะสิ อีฉัน อีฉัน ยังไง ยังไง เต้าเสือน้อย เต้าเสือน้อย หางตุดจุ้ย หางตุดจุ้ย กับเจ้ากาแฟแต้แวด เจ้ากาแฟแต้แวด แมวหน้ามึน แมวหน้ามึน อูเร็ดอูร่อย อูเร็ดอูร่อยกันไป บุฟเฟ่นะจ๊ะ บุฟเฟ่ไผ่เงินนะจ๊ะ กินกันไปเลยจ้า กินกันไปเลยจ้า ไม่จำกัดเวลา ไม่จำกัดเวลานะจ๊ะเต้า แงบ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  อูเร็ดอูร่อย อูเร็ดอูร่อย เห็นทีว่า เห็นทีว่า ทาสเยี่ยงเรา ทาสเยี่ยงเราจะต้องไปหามาเพิ่มซะแล้วสิ ซะแล้วสิ อะไรยังไง อะไรยังไง ตอนนี้นางก็จะกินแบบเหนื่อยๆนะจ๊ะ กินแบบเหนื่อยๆ เพราะว่าทาสไปจกมาจากที่นอน ทาสไปจกมาจากที่นอนนะจ๊ะ เวลานี้เป็นเวลานอนของพวกทาส ของพวกเต้าของทาสนะจ๊ะ เต้าของทาส ไม่ใช่ทาสนะจ๊ะ ไม่ใช่ทาส ให้เวลานางหน่อยนะจ๊ะ ให้เวลานางนิดนะจ๊ะ มัวขี้ตา มัวขี้ตาได้ผลแฮะ ได้ผลแฮะ แงบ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  โอเร็ดโอร่อย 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 ยังไง ยังไง อ้ายเสือ อ้ายเสือ กินจริงจัง กินจริงจังเนื่องจากน้องเพิ่งตื่นนะจ๊ะ น้องเพิ่งตื่นนะจ๊ะ ก็จะกินแบบนี้นะจ๊ะ เฉยเฉยเฉยแฉะ เฉยเฉยเฉยแฉะ